สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์เกียรติภูมิศิริคชพันธ์หรืออาจารย์ตูนอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา กฎและมาตรฐานทางไฟฟ้านะครับในสัปดาห์นี้ก็มาถึงในหน่วยที่3นะครับ ในหัวข้อ ชนิดและขนาดของสายไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าที่ใช้ในระบบไฟฟ้านั้นจะมีด้วยกันหลายชนิด โดยสายไฟฟ้าที่สามารถนำมาใช้งานต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ที่มอก.หรือมาตรฐานทางประเทศไทยที่กำหนดนะครับ หรือมาตรฐานที่สากลเขารองรับกันนะครับ มาตรฐานสายไฟฟ้าหุ้มฉนวน มาตรฐานแรกคือสายไฟฟ้าทองแดงหุ้มฉนวนด้วย PVC ตามมาตรฐานมอก.นะครับ 11-2531 นะครับ มาตรฐานนี้ครอบคลุมสายไฟฟ้าทองแดงและสายอ่อนหุ้มฉนวน และเปลือกด้วย โพลีไวนิลคลอไรด์ที่มีขนาดแรงดันไฟฟ้าที่กำหนดนะครับ ไม่เกิน 450/750 โวลต์นะครับ ซึ่งใช้ในงานติดตั้งระบบไฟฟ้ากำลังที่มีแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับระบุไม่เกิน 450/470 โวลต์ ส่วนที่2ก็คือสายไฟฟ้าอลูมิเนียมหุ้มฉนวน PVC ตามมก. 293-2541 นะฮะกำหนดนะครับ เป็นรหัสที่กำหนด สายไฟฟ้าชนิดนี้จะมีตัวนำเป็นไฟฟ้าเป็นอลูมิเนียม และมี PVC เป็นฉนวนหุ้ม ซึ่งจะมีน้ำหนัก น้อยกว่าแต่มีขนาดใหญ่กว่าสายตัวนำทองแดงในขนาดกระแสไฟฟ้าที่เท่ากันนะครับ โดยการไฟฟ้านครหลวงห้ามใช้ในระบบ ไฟฟ้าแรงต่ำ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้ใช้เป็นตัวนำประธาน เฉพาะเดินสายลอยในอากาศบนวัสดุฉนวนภายนอกอาคารเท่านั้นนะครับ อันที่สามก็เป็นสายไฟฟ้าตามมาตรฐาน ไฟฟ้านครหลวงหรือ ที่ตามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดนะครับ ต่อไปเป็นขนาดของกระแสไฟฟ้า ขนาดของกระแสไฟฟ้านั้นจะขึ้นอยู่กับ พื้นที่หน้าตัดของตัวนำ โดยพื้นที่ของหน้าตัดตัวนำนั้นถ้ามีหน้าตัดมากก็จะมีกระแสไฟฟ้าที่มาก ถ้ามีตัดน้อยกระแสไฟฟ้าก็จะน้อยลงนะครับ นอกจากนี้สายไฟฟ้าแต่ละชนิด จะมีวิธีการเดินสายที่แตกต่างกัน และจะมีผลต่อ ขนาดกระแสของสายที่พื้นที่หน้าตัดเท่ากันด้วย โดยปัจจัยที่ผลต่อขนาด กระแสของสายไฟฟ้าก็คืออุณหภูมิหรือความร้อน ของตัวนำไฟฟ้านั่นเอง เพราะกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำจะทำให้ อุณหภูมิของตัวนำสูงขึ้น หากมีการระบายความร้อนได้ดี สภาพการใช้งานยังคงปกติ แต่ถ้าหากระบายความร้อนได้ไม่ทัน อุณหภูมิของสายจะสูง จนเกิดการไหม้ได้นะครับ ดังนั้น ในการพิจารณาเลือกใช้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด นอกจากนี้ หากสายไฟฟ้าที่จ่ายไปยังโหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีความยาวของสายค่อนข้างมาก ก็ต้องคำนึงถึง เรื่องแรงดันตกในสายด้วยแม้ขนาด กระแสของสายไฟฟ้านั้น จะพอต่อความต้องการของโหลดก็ตามนะครับ ซึ่งแรงดันตกนี้เกิดจากอิมพีแดนซ์ภายในของตัวนำของสาย ทำให้แรงดันที่โหลดลดต่ำกว่าพิกัดนะครับ ปัญหานี้สามารถแก้ไขโดยการใช้ สายไฟฟ้าที่มีขนาดพื้นที่หน้าตัดใหญ่ขึ้น หรือใช้สายควบก็คือจำนวนสายไฟฟ้ามากกว่า1เส้น ต่อเฟส เพื่อเป็นการลดความต้านทานของสายไฟฟ้านั่นเอง นี่คือตารางตัวคูณของ ค่าของกระแสของสายนะครับ ในการเดินสาย ในกลุ่มวงจรในช่อง หรือในเดินในร้อยท่อนะครับ อันนี้จะเป็นจำนวน สายคือ 4-6 สายนะฮะ ตัวคูณ ค่ากระแสก็คือ 0.82 ถ้าเป็น 7-9 สายก็จะคูณ 7 0.72 10-20 สายก็คูณตามนี้ตามตารางนี่เลย 0.56 นะฮะ อันนี้ได้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างผมจะพูดยกตัวอย่างให้ฟังก็คือตัวอย่างเช่นสายไฟฟ้า ในระบบ3เฟส3สายนะครับ จำนวน2วงจรเนี่ยแต่ละวงจร จะใช้สายขนาด70 ตารางมิลลิเมตร ซึ่งมี ขนาดกระแสเส้นละ131 แอมแปร์หากเดินในท่อร้อยสายไฟฟ้า จำนวนกลุ่มวงจรทั้งหมดที่มีอยู่2กลุ่มวงจรเนี่ย ขนาดกระแสของแต่ละสายเฟสจะลดลงก็คือ เอา131ไปคูณด้วย 0.82 ตัวนี้นะครับก็จะได้ออกมาก็คือ 104.8 แอมแปร์ แต่หากแยกใช้ท่อร้อยสาย2ท่อ กระแสไฟฟ้าก็จะจ่ายได้131 แอมแปร์จำนวนเต็มนะครับ ต่อไปเป็นชนิดของสายไฟฟ้าและลักษณะการติดตั้งนะครับ สายชนิดแรกก็จะเป็นสายชนิด VAF โครงสร้างของสายชนิดนี้ก็จะเป็นตัวนำทองแดง ฉนวนก็เป็นฉนวน PVC ก็เป็นชนิด2แกนนะครับถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนก็จะเป็นสีสายแกนก็จะมี2แกนก็เป็นสายสีเทากับสายสีดำแต่ในปัจจุบันนี้การไฟฟ้าได้เปลี่ยนกฎมาตรฐานใหม่แล้วให้เป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้าแทนนะครับ ลักษณะการติดตั้ง ถ้าเป็นสายกลมก็เดินลอยเดินเกาะผนังเดินซ่อนในผนังหรือ เดินในช่องเดินสายได้นะครับ ห้ามฝังดินโดยตรง เดินในท่อฝังดินได้แต่ต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้าภายในนะครับ หรือป้องกันไม่ให้สายแช่น้ำนั่นเองนะครับ อันลักษณะที่2ก็คือสายแบนสาย VF ชนิดแบนนะครับเดินเกาะผนังได้เดินซ่อนในผนังได้ แต่ห้ามเดินในช่องเดินสายยกเว้นรางเดินสายนะครับ ห้ามร้อยท่อฝังดินหรือฝังดินโดยตรงนะครับ อันที่2ก็เป็นสายชนิด THW สาย THW ลักษณะโครงสร้างมันก็เป็นตัวนำทองแดงเช่นเดียวกันนะครับฉนวนเป็น ฉนวน PVC สีน้ำตาลดำเทาฟ้าเขียว เหลืองหรืออื่นๆแล้วแต่ที่เขากำหนดมาตามมาตรฐาน หรือผู้ผลิตกำหนดมานะครับ ลักษณะการติดตั้งก็คือ เดินลอย แต่ต้องยึดด้วยวัสดุ ฉนวนนะครับ เดินในช่องเดินสายในสถานที่แห้งห้ามฝังดินโดยตรงเดินเลยท่อฝังดินต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้าภายใน ท่อและไม่ให้สายแช่น้ำนะครับ ในสายที่3ก็เป็นสายไฟฟ้าชนิด NYY นะครับ สาย NYY ลักษณะโครงสร้างก็เป็นคือมีเปลือก2ชั้นนะครับของ NYY เนี่ย เปลือกชั้นนอกก็สีดำเปลือกชั้นในก็สีดำโครงสร้างข้างภายในก็เป็นตัวนำทองแดง ฉนวน PVC ชนิด1แกนมีชนิด1แกนก็เป็นสีดำถ้าเป็นชนิด2แกนก็สีน้ำตาลแล้วก็สีฟ้านะครับชนิด3แกน ข้างในก็จะมีสีน้ำตาลสีดำสีเทาส่วนชนิด4แกนก็มี สีน้ำตาลดำเทาและฟ้าครับ การใช้งานปกติก็เดินร้อยท่อฝังดินหรืออาจจะฝังดินได้โดยตรงเลยก็ได้ครับสายชนิดนี้ สุดท้ายก็เป็นสายไฟฟ้าชนิด VCT โครงสร้างของมันก็เป็นตัวนำทองแดงนะครับฉนวนเป็น PVC ชนิด1แกน สีดำถ้าเป็นชนิด2แกนก็สีน้ำตาลสีฟ้า ชนิด3แกนก็สีน้ำตาลดำเทา4แกนก็เป็นสีน้ำตาลดำเทาและฟ้านะครับ เปลือกของมันก็เป็นเปลือก PVC สีดำ ลักษณะการติดตั้งก็ใช้งานโดยทั่วไปเดินร้อยท่อฝังดินฝังดินโดยตรง ใช้ต่อเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ จบในหน่วยที่3ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัด ให้นักเรียนนักศึกษา กลับไปทำกันแล้วก็นำ มาส่งครูทาง Google Classroom นะครับ หรือถ้าใคร ไม่ถนัด ก็ส่งให้ครูทางไลน์ได้โดยตรง หรือถ้าใครมีข้อสงสัยมีข้ออะไรก็สอบถามครูได้ทางไลน์ได้โดยตรงนะครับ ส่วนเนื้อหาเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตหรือเปิดในหนังสืออ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ในสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนะครับนักเรียนนักศึกษาที่ ตั้งใจดูและตั้งใจรับฟังนะครับในเนื้อหาในหน่วยที่นี้นะครับขอบคุณมากครับ